สวัสดีครับมาพูดถึงเรื่องการส่งงานนะครับ ในการส่งงานเนี่ยนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ โดยส่วนมากแล้วผมจะให้วิธีการส่งงานก็คือใช้วิธีการก็เรียกว่าบันทึกภาพนะครับ จากโค้ดงานหรือที่เราพิมพ์ไปนะครับ ก็คือการที่เราแคปจอนั่นแหละนะครับเซฟเป็นภาพแล้วนำภาพนั้นนะส่งเข้าไปในระบบ Google Classroom นะครับแต่ว่าผมตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ บันทึกภาพนะครับ โดยการแคปจอ นะครับ พอบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพของเราเนี่ยมันก็ไปอยู่จะอยู่ใน บันทึกไว้ในเครื่องเรานะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเข้าไปในชั้นเรียนนะครับ พอเข้าไปในชั้นเรียนเสร็จปุ๊บนะครับ น้องจะเห็นได้ว่าจะมีงานใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ น้องแตะเข้าไปในนี้นะครับ แล้วในเนี้ยนะครับ จะมีคำสั่งคือส่งรูปภาพงาน Python 1นะครับ การใช้ คำสั่ง print นะครับ โดยที่ผมได้นำรูปเกี่ยวกับภาพข้อความที่ต้องการจะให้นักเรียนพิมพ์ออกทางจอภาพนะครับ ก็จะเป็นคำว่าสวัสดีชาวโลก เราชื่อกิรตินะครับ มาจากดาววชิราลัยนะครับ ทีนี้วิธีการส่งก็คือเรากดตรงลูกศรนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงคำว่าเพิ่มแนบไฟล์นะครับ แล้วก็ใช้คำว่าเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ มันจะทำการโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีชื่อของรูปภาพมาใส่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการส่งงาน หวังว่าทุกคนคงส่งงานนะครับ ขอบคุณครับ